Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our third fight, Thailand versus England. คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการมวยไทยไฟเตอร์ มาลุยกันต่อครับกับมวยในคู่ที่ 3 ของรายการ ในมวยคู่นี้ครับนักชกไทย เจอกับนักชกชาวอังกฤษครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing an English warrior fighting out of the blue corner. He's training at Max Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Adam Stubbs. Ladies and gentlemen, introducing an English warrior fighting out of the blue corner. Let's hear it for Adam Stubbs. All right, and his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Udon Thani province, 26 years of age, training at Chang Mu Barber Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Aping Chang Mu Barber. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Udon Thani province, Aping Changmu Barber.
เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการครับอาปิงศิษย์ช่างหมูนะครับจะเจอกับอดัมสตราฟครับนักชกจากอังกฤษนะครับ60 กิโลกรัม
นักชกฝ่ายน้ำเงินครับอดัมสตับ นักชกจากอังกฤษครับปีนี้อายุ 20 ปี เก็บตัวซ้อมอยู่ที่แม็กมวยไทยยิมครับ โดยมี แลมโบ้ครับ คุณชันชัยพุ่มเจียมเป็นเทรนเนอร์แล้วก็มีคุณอาศิระต่อเจริญสุขเป็นหัวหน้าค่ายครับ ส่วนทางด้านนักชกฝ่ายแดงครับ นักชกเจ้าถิ่นก็คืออาปิงช่างหมูบาร์เบอร์ นักชกวัย 26 ปีจากอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี มีชื่อจริงว่านายประคองชาตรีครับเก็บตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช่างหมูบาร์เบอร์ที่ชลบุรี
รูปร่างสรีระนั้น นักชกจากอังกฤษได้ลอยกว่าแล้วครับ
ได้อย่างเสียอย่างครับ ฝ่ายแดงได้หนาได้ล่ำครับทางด้านอาปิง ส่วนน้ำเงินนี่แม่รูปร่างช่วงชกนี่สูงยาวเลยครับ แต่เสียเปรียบในเรื่องส่วนหนา นะครับมวยไทยนี่ใช้น้ำหนักเป็นเกณฑ์ครับในการแข่งขัน มีจุดลงตัวที่พิกัดน้ำหนักครับ อาปิงนี่จอมบูประจำแม็กมวยไทยครับ ชกทุกครั้งนี่แพ้ชนะไม่ใช่ปัญหาครับแต่
แต่สนุกทุกครั้งนะครับ
ต้องประทับใจทุกไฟครับ
ไม่แปลกใจแล้วครับว่าทำไมถึงมีรายการชกบ่อยครับ
ถือว่าเป็นนักมวยที่มีแฟนมวยติดตามทั่วประเทศเหมือนกันครับ
เพราะเรายืนยันเจตนารมณ์เลยนะครับคุณเหมือนคิดว่าที่นี่นั้นถ้าชนะแล้วไม่ประทับใจคนดูนี่คุณอาจจะได้ต่อยนานหน่อย
ก็รอรายการนานนิดนึงครับ
นานนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าแพ้แต่คุณต่อยได้สนุก
ก็พยายามจับตาว่านักมวยรายใดที่จะชกบ่อยๆนั่นแหละครับนั่นคือสไตล์ของแม็กมวยไทยครับ
ใช่ครับ เพราะเราเน้นความสนุกนะครับเพื่อที่จะให้เกมการชกสนุกแล้วก็จะนำพามวยไทยก้าวสู่ระดับโลกครับ
ครับผม
เอาละครับว่ากันต่อเลยครับยกแรก อดัมทักทายด้วยแข้งขวาทันทีครับต่อยด้วยหมัด 1-2 เอาแล้วชอบลองของครับอาบิง
โอ้ยอดัมเดินเข้าหาอาปิงกวาดล่างทีเดียวครับ เหมือนต้นไม้โค่นเลยครับอดัม
โอ้โหพยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับตบด้วยฮุกซ้าย เบียดเข้ามาครับเจอหมัด 1-2 ขวาตรงของอดัมเลยครับ พยายามจะใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ความยาวให้เป็นประโยชน์ครับอดัมอ้าวถีบลูกนี้สวยงามครับ
โอ้ถีบเข้าไปนี่อาปิงนี่ลอยติดเชือกนะครับลูกนี้จับจังหวะได้ดีครับอดัม
แล้วมัน 1-2 แล้วกระโดดเข้าลอยใส่โอ้ยอาปิงพยายามจะสวนด้วยหมัดขวา
อดัมนี่ไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่ครับเดินสาวหมัด 1-2 แล้วแทงเข่าซ้ายตาม
โอ้พยายามจะเร่งออกอาวุธเลยครับอดัมทิ้งด้วยหมัด 1-2 อาปิงเบียดเข้ามาเจอศอกขวาพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายครับอาปิง
แบบนี้อาปิงบอกชอบครับชอบมวยเดินเข้าหาประเภทชอบชกดุเดือดเอาใจแฟนมวยอยู่แล้ว
โอ้ต่อยกับมวยฝีมือนี่แกบอกปวดหัวครับ
ไล่ไม่ทันครับ
แต่ต่อยกับมวย บูอย่างนี้นี่แกชอบแหละครับอาปิงประเภทท้าดวลชวนแรกครับ
เป็นนักชกที่อยู่ในใจเซียนครับกวาดล้มลงไปอ้าวเอาแล้วครับเอาคืนทันควันเหมือนกัน
ขึ้นมาว่ากันต่อแล้วเติมด้วยหมัด 1-2 ครับอดัมตบด้วยฮุกซ้ายแล้วพยายามจะวางแข้งขวาอาปิงทิ้งด้วยหมัดขวาคืนทันที
จับในได้มีกระชากแล้วก็บิดแทงเข่าซ้ายครับอาปิงอดัมพยายามโยกหาจังหวะอ้าวโจมตีพอดีบริเวณพับนอกครับอดัมแล้วโอ้ยบวกหมัดซ้ายอีก
โอ้ย ต่างฝ่ายต่างฮุกซ้ายเลยครับ พยายามจะปักศอกซ้ายอาปิงเบียดเข้ามาเจอหมัด 1-2 ส่วนด้วยแข้งขวาทันทีเหมือนกันครับอาปิง
หนักๆแรงๆทั้งนั้นครับอาวุธที่ออกมาไม่มีผ่อนไม่มีออมก็โอ้ยกระดับเข่าลอยสองชั้นส่วนอาปิงดักแทงซ้ายคืน
โอ้ยจังหวะวางแข้งขวาเจอศอกซ้ายพยายามจะเน้นที่หมัดแล้วก็ศอกแล้วครับอดัมอาปิงพยายามจะเบียดเข้ามา
โอ้นี่แหละครับประเภทถอยหลังไม่เป็นทั้งคู่ครับ
ฟันด้วยศอกขวาครับอดัมอาปิงสวนด้วยแข้งขวาทันทีเหมือนกัน ให้อะไรมาก็คืนอย่างนั้นเลยครับ
ชกกันง่ายๆครับ อาวุธนี่คืนกันตลอดไม่มีใครยอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบครับ
ขยับตบด้วยฮุกซ้ายวางแข้งขวา อ้าวมาแล้วครับฮิรันม้วนแผ่นดินของอดัม
โอ้โหหลอกจะแทงเข่าแล้วก็สลับหมุนตัวสอกกลับเข้าทางด้านอดัมแม่ทำได้ดีด้วยครับ เหลี่ยมมวยแม้ว่ามวยไทยนี่ไม่ธรรมดาครับ
ขยับทิ้งหมัด 1-2 ปักด้วยศอกซ้ายเลยครับแล้ววางแข้งขวา พยายามจะตบด้วยซ้ายเติมด้วยหมัดขวาครับ
อดัมเดินจี้เดินเบียดอ้าวเข่าลอยสูงเลย เข้าบริเวณยอดอกแล้วอดัมอาปิงจับในรวบในได้พยายามหมุนออกมาตี
โอ้โหพยายามจะเล่นงานอดัมด้วยวงในแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ
Muay Thai Fighter.
ผ่านไปหนึ่งยกครับ มวยบู๊เจอมวยถอยหลังไม่เป็นแบบนี้ก็บันเทิงแล้วครับท่านผู้ชม
สนุกเลยครับ อาปิงก็ไม่ได้หนีเลยครับในขณะที่ทางฝั่งของอดัมนั้นพยายามจะเน้นที่บัตร 1-2 นั้นมีจังหวะสวยๆที่กระโดดเข่าลอยใส่เลยครับนักชกจากอังกฤษ แล้วดูครับอาปิงพยายามจะสวนด้วยหมัด สวนด้วยศอกครับ
ต่างฝ่ายนี่ลูกนี้ครับฮิรันม้วนแผ่นดินเข้าเป้าเลยครับทางด้านอดัมเอามายกที่2อดัมเดินเข้าหาอาปิงบวกหมัดขวาโอ้น้ำกระจายครับ แต่ยังเก็บไม่ได้ครับอาปิง อดัมเอาคืนพยายามตามมันเอาคืนอาปิงเมาเหมือนกันเตะมันไป อาปิงโยกหาจังหวะอดัมโอ้โหหัวแข้งลูกนี้นี่สวยงามครับโอ้โหเมาครับอาปิงอดัมว่าไง พยายามเติมเกมต่อจังหวะนาทีทองเป็นวินาทีทองฝังเพชรของอดัมครับนักชกจากอังกฤษ อาปิงต้องประคองตัวให้รอดก่อน
โอ้โหมาเป็นชุดเหมือนกันครับอดัมอาปิงพยายามจะรอจังหวะสวนด้วยหมัดขวาศอกขวาของอาปิงและศอกซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับอดัมฟันด้วยศอกซ้าย
ตอนนี้อาปิงสวนคืนตัวเร็วครับฟิตซ้อมมาดีเอาละครับสามหมัดเอาคืนดันแทงซ้ายตามแทงขวามาครับซ้ายขวาซ้ายขวามาเป็นชุดเหมือนกัน
โอ้โหดูครับจังหวะแทงแล้วสวนด้วยศอกขวาของอาปิงแล้ววางแข้งซ้ายอดัมพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยหมัดขวา โอ้ปักหลักแรกเลยครับใครดีใครอยู่แล้วครับ
แลกไปแลกมานี่อาปิงนี่บริเวณ จมูกนี่มีเลือดกำเดาไหลมาเล็กน้อยครับพิษหมัดของทางด้านอดัม
โอ้พยายามจะเล่นเกมแล้วก็อาปิงโอ้โหเจอเข่าซ้ายของอดัมเข้าไปเต็มเต็มใบหน้าเลยครับ
อันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับปิงบอกชอบอยู่แล้วครับประเภทชอบแลกชอบบวกเอาละครับอดัมออกแข้งเพลินไม่ได้เด็ดขาดครับอาปิงก็รอสวนอยู่แล้ว
โอ้โหจังหวะฟันศอกของอดัมครับ อาปิงมาแล้วครับหมัดของอดัมอาปิงทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับโอ้แกเพี้ยงมาจากนู่นเลยครับสระบุรีเลยครับ
ไม่ยอมครับอดัมแหมได้ใจครับออกได้ออกเห็นผลงานเดินเกมเปิดเกมต่ออาปิงก็สู้สุดชีวิตสู้ทุกเม็ดสู้ทุกดอก
อดัมขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัด 1-2 โอ้โหอาปิงขวางไว้เสียบด้วยซ้าย พยายามจะตัดล่างอดัมดึงนะตบด้วยฮุกซ้าย <laughs> โอ
เสียห้ลักเล็กน้อยครับอาปิง พยายามหาความหลากหลายมาสู้ครับ ปะทะอย่างเดียวนี่เป็นรองรุ่นน้องหรือเปล่าอ้าวมีสวนที่หลังรถนี่คืนมา
โอ้โหแล้วจังหวะเสียบของอดัมนี่แกเสียบถึงนู่นเลยครับยอดหน้าครับเอาละปักหลักแรกเลยครับ หมัดขวาของอาปิงกับศอกขวาของอดัม
เอาละครับประสบการณ์ของอาปิงนี่จะช่วยได้หรือเปล่าครับในไฟต์นี้ เจอรุ่นน้องที่ไม่กลัวนี่งานนี้สนุกแน่นอน
โอ้วางแข้งขวาอดัมพยายามจะสวนด้วยหมัดเจอหมัดขวาของอาปิงอาปิงพยายามจะทุบเลยครับดูครับ
นี่แหละครับอาปิงแม่ลูกนี้ต่อยแม่ บวกอากาศเต็มๆครับจั่ววืดจับในได้พยายามเด้งตีเข่าเอาคืน
โอ้โหมันจริงๆครับ เอาละครับจังหวะขวางของอดัมและเสียบด้วยซ้ายปักด้วยศอกขวาอาปิงสวนด้วยหมัดขวาเจอแข้งซ้าย
โอ้โหนี่แหละครับ โดนต่างฝ่ายต่างโดนครับ แม่ต้องวัดที่หัวจิตหัวใจครับว่าใครจะทนทานกว่ากัน
โอ้อาปิงนั้นหัวใจนั้นเกินร้อยอยู่แล้วครับโอ้บริเวณเปลือกตาทางด้านซ้ายนั้นปริเลยครับอาปิง พักสักครู่
มวยไทยไฟเตอร์
กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมกันอีกครั้งครับ แลกกันมันเลยครับ2ยกที่ผ่านมาไม่มีใครยอมใครเลยครับ อดัมนั้นไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลยครับนี่ก็พยายามใจฮิรันเหมือนแผ่นดินโอ้โหอปิงโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับนี่ครับโดนครับโอ้โห เกือบตะเกียงดับเลยครับ เสียการทรงตัวชั่วระยะแต่ก็พยายามจะเอาคืนด้วยเข่าครับจังหวะเสียบซ้ายเสียบขวาแล้วนี่ครับเอาคืนเลยครับฮิรันเหมือนแผ่นดินของอาปิง
ให้รู้ว่านักมวยไทยนี่เจ้าของตำรับครับทางด้านอาปิงแม่เรียกกันเจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่ครับแลกกันเอาแล้วแข้งขวาของอาดัมอาปิงพยายามเกี่ยวล่างเอาคืน
อดัมเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับทิ้งด้วยหมัด 1-2 อาปิงพยายามจะถีบไว้ ขยับเข้ามากระแทกหมัดเย็บซ้ายวัดระยะมาเลยครับอดัมแล้วตบด้วยฮุกซ้ายเสริมด้วยหมัดขวา
อาปิงพยายามหวดแข้งขวาพับนอกครับถอนส่วนสูงให้เหลือเท่ากันเอาละครับจับในได้แม่ลูกนี้กระชากตี1-2ครับมาเป็นชุดโอ้ยมาโดนต่อกลับคืนอีก
โอ้โห จังหวะเร่งจังหวะเร้าของอาปิงนี่ทำได้ดีครับ โดยเฉพาะวงในครับเรียกเสียงเฮลั่นสนามเลยครับ
มาแล้วครับเสียงเฮเสียงสวรรค์เอาใจช่วยปิงครับ
โอ้แต่ตอนนี้นั้นบริเวณคิ้วทางด้านขวาของอาปิงแล้วก็เปลือกตาทางด้านซ้ายของอาปิงครับแตกเลยครับแต่เลือดนั้นไหลไม่เยอะครับ
เป็นรอยปริเล็กน้อยครับอาปิง มีพละกำลังเท่าไหร่ต้องออกมาเค้นออกมาให้หมดครับอาปิงกดในมา ต่อยหมัดซ้ายขวาเอาแล้วก็โอ้จังหวะตามลูกนี้แม่รุนแรงครับ
โอ้มันจริงๆครับอดัมพยายามจะโต้ด้วยเข่าอาปิงกดลงมากดคอได้แล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าซ้าย
ทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบทั้งฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงิน
เอาแล้วปักศอกซ้ายเลยครับอดัมแล้วปักศอกขวาตบด้วยฮุกซ้าย
โอ้
นี่ครับโอ้ย
ลูกนี้
เงี้ยงปลาดุกครับ
ยักษ์เงี้ยงปลาลูกนี้สวยครับทางด้านอดัมต้องบอกว่าศิลปะแม่ไม้แรงกายนี่พกมาครบสูตรครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆครับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 แล้วเติมด้วยแข้งมาแล้วครับก้านคอโอ้แล้วเกี่ยวได้ตัดล่างเลยครับอาปิง
เอาคืนทันทีทันควันครับไม่ยอมเสียเปรียบ อาปิงแน่ เอาละครับแม่ชกแบบนี้นี่ ประทับใจพี่น้องแฟนมวยหัวแข้งขวาเอกอดัมสามารถเอาคืน
ดำรอจังหวะแล้วครับตบด้วยฮุกซ้ายอาปิงล็อกในได้เสียบด้วยเข่า
อดัมนี่มีศอกกลับบ่อยๆนะอาปิงรู้ทันครับ เดินจิ้มโอ้ยหัวแข้งขวาอดัมอาปิงเกี่ยวล้มลงไป
โอ้โหนี่ครับ ได้เก๋าเลยครับโอ้ล้มแล้วไม่อยากจะลุกครับอดัมมาอีกแล้วครับฮิรันม้วนแผ่นดิน พยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับปิงวางแข้งขวาอดัมสวนด้วยเข่าซ้าย
ล้มบ่อยๆไม่ดีครับพละกำลังเหลือไม่เท่าเดิมครับทางด้านอดัมนี่อาปิงขยับเดินจี้เดินเบียดผลักออกไปผลักออกปังแข้งขวา
พยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับอดัมเกี่ยวได้พยายามจะปักศอกหันหลังให้ก็เจอเข่าสิครับ
จังหวะนี้เข้าผิดจังหวะครับ อาปิงนี่แยกเกี้ยวคู่ครับตอนนี้ <laughs> เอาแล้วครับแม่ ขยับเดินเบียดกระแทกหมัดซ้ายหัวแข้งซ้ายตาม
โอ้โหพยายามจะเกี่ยวแล้วคืนของอดัมครับแต่ยังไม่จะแจ้งพยายามจะปักศอกแล้วโอ้ยกดลงมาตีเลยครับอาปิง
นะครับเบียดไปเบียดมานี่ประสบการณ์มวยของอาปิงนี่นำมาใช้ได้ตอนนี้แต่อดัมก็ยังไม่ท้อครับเดินจี้เดินเบียด หมดยกสุดท้ายก่อน
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับคู่นี้
โอ้ยังไม่ทราบผลการชกแต่ต้องบอกว่าทั้งคู่ทำหน้าที่ได้ดีสมบูรณ์แบบแล้วครับ
ไม่มีใครยอมใครเลยครับดูครับจังหวะกดมาแล้วเสียบกดมาแล้วเสียบของอาปิงครับ คออ่อนนี่เจอเลยครับแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาอดัมพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและนี่ครับเงี้ยงปลาดุก ของอดัมครับนักชกจากอังกฤษดูครับโอ้โหสุดยอดครับดอกนี้ ลูก ต้องบอกว่าลูกหากินของสมรักคำสิงห์เลยครับแล้วนี่ครับจังหวะเตะก้านคอ เอาละครับไปลุ้นรางวัลกันบนเวทีครับ
Oh, what a fight, ladies and gentlemen. Let's check out the final prize.
สนับสนุนโดย ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ กู้ง่ายได้ไว ไม่เช็คเครดิตบูโร มีสาขา 2,600 สาขาทั่วประเทศ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ Super Fighter for Blue and Red Corner ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ
Both fighters reach 120 degrees, so they receive a special prize, the hero, the final prize. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner, อาปิงศิษย์ช่างหมู